ไม่อยากร้อนครับ
โดนละทางนู้นโดนละ
ไม่อยากร้อน ไม่อยากร้อนก็เอานั่นไง
อุ้ย ขออนุญาตนะ
ก็เอามีดนะตัดเท้ายัดใส่กระเป๋า
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยหลุด
ทำเป็นไหมตกตัวใหญ่ๆ อย่าให้พี่สอนนะเรื่องตกปลา เขาสามสี่ตัวนะ โอ้โหจะหลุดแล้ว ช่วยหน่อยฮะ คนตกปลาใหญ่ไม่เป็น มีมีมี มันหมิ่น
หมิ่นสิจ๊ะ
มันขึ้นตุ๊บตุ๊บตรงไหนน้องก็ตีใส่ตรงนั้นเลย มันก็กระจัด น้องก็เคาะเบา ก็รับผ่านตรงที่มันขึ้น นะ
อุ้ยดูฝั่งนู้นไปสิ
สมมายืนใกล้แล้วติดเสื้อป่ารุด โอ้ใหญ่แต่ส้มตัว
อืม
นั่นแหละส้มตัว ขีดคักๆส้ม
โดนแล้ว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 โอ้ยโดนแล้ว เขาโดนเราไม่โดนขีดจริงๆด้วย โดนแล้วโดนแล้ว
โดนไหม
ไม่ถึง ยกเลยได้ไหม
เบ็ดเบ็ดน้องเบ็ดน้อง
หา gripper ก็ได้
น้อยกัน ยาวอย่างยาวเลยกัน ก็บอกให้ตกปลาใหญ่ตกเป็นไหม
พยายามอยู่จ้า เรือสวิงจ้า
เห็นไหมหนู
ตีเนี่ยตี
โยนไปฝั่งนู้นแล้วมันก็ไปฝั่งนู้น
กินของหนูแล้วหนูโดนมาตัวใหญ่แล้วหนูเดียว
เออหมุนไว้ก่อนเดี๋ยวพี่เอาปลาก่อน
หนูเดียวหนูเลี้ยงไว้ก่อน เลี้ยงไว้ก่อน หนูเลี้ยงไว้ก่อน
อุ้ยอ้าปากละอ้าปากละ
โอ้ยใจยีขาดน้ำ
เออ
มันตัวใหญ่มันกินหนูตัวใหญ่
เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน หืม
โอ้ยหนูปั๊มปลาใหญ่
<laughs> เอาเอาเอา
โอ้ใหญ่แล้วตัวเนี้ย
เอายกคันเบ็ดขึ้นยกคันเบ็ดขึ้นเออ
อุ้ย
<laughs>
มันตกใจเลย
โอ้
ไอ้ผมก็ผมก็มัวแต่อยู่กับการตก
อะ เออ
แต่ตีตีตีกดกันได้
อู้ย
โอ้ย
ตีต่อไปจ้ะ
แค่บอกแค่พูดแค่นั้นก็ทำให้เราปลาเราหลุด
ค่อยก็
ทำอะไรก็ผิดหมดแล้วช่วงนี้เหรอ
ค่อยก็พยายามอยู่
เห็นไหมสายเราพันติดอยู่อะ
หืมหืมหืม
ไปตีเร็วปลากำลังขึ้น
ตีเลย
ร้องไห้งอแงอยากมาด้วย อยากไปหนูอยากไปด้วย มือซ้ายมือขอตีหน่อย ตัวใหญ่ตัวนี้
โอ้ยหนูนู่นตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่นู่น
หนูบอกตีถึงจังเหรอ
หืม
อุ้ยเสร็จหนูเลย
หืมหืมไอ้ตั้งคันขึ้นตั้งคันขึ้นไอ้ยาไอ้ยา โอ้ย
อายเมียไหมล่ะอายเมียไหมล่ะตกปลาใหญ่นะเขาตกอย่างนี้อย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก
ไหน
ตกปลาใหญ่นะ
ยกให้พยายามยกให้มันเนี่ยให้มันให้มันประคอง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 ให้มันลอยน้ำอยู่อย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ยตีตีตี
มันกินหมิ่นเดียวเห็นไหมเนี่ย
ปลาใหญ่บอกผัวตกยังไงไม่ใช่ครับ
เออ
เขาให้มาตี
หนูตกยังไงเมื่อกี้เนี้ย
ไม่รู้
ก็แค่ตีลงไปน้ำแล้วก็หมุนหมุนมาตรงนี้อะไร ปลาบึมบัมบึมบัมเที่ยวตะเกียนอยู่ มือคันเบ็ดกับเหยื่ออยู่บนบนเรือมากกว่าอยู่ในน้ำ มาชั่วโมงนี้เหยื่อตัวไหนมันก็น่าจะกิน ที่อยู่ใต้น้ำ มันเริ่มที่เป็นเหยื่อ
ซุ่มไอ้น้ำปตีบ่ได้บ้านนี้บ่เบาลมบ่ส่ง
อืมหนูดู มันหลุดมือหนูแท้ๆมันยังกิน
ปลาตุโทงเสีย
ไปไปเลย เรืออ่อนโลกเขาต่ำ ไปขึ้นขึ้น
อืม มันต้องลอยถึงฝั่งเลย
แล้วหนูโดนอีกแล้วหนูโดนของใหญ่แล้ว ตัวที่สามแล้ว
ตั้งคันขึ้นสูงๆเออ
เออ โยกมันค่อยๆโยกนะขึ้นซ้ายไว้ค่อยๆใหญ่
อย่าให้สายหย่อนอย่าให้สายหย่อน เดปลาเป็นหมู่เป็นหมู่เลย
ขึ้นซ้ายไว้ให้ถึงว่าค่อยๆโอ้ใหญ่ตัวนี้เออโยกมากันนี่ ค่อยๆโยก หนูหนูชอบหนู
โปรโปร
ขึ้นดู
อยู
ให้หมุ่นดิ
เอาหมุนเอา
หมุนเอาไปเลย
อืมหมุน
หมุนเข้ามาเข้ามา เข้ามา
อืม
ขึ้นซ้ายไว้ขึ้นซ้ายไว้
เออ
นานๆหนูจะได้เจอของใหญ่
โยกขึ้นโยกขึ้นแบบนี้เออหมุน
นานๆหนูจะได้เจอของใหญ่
โยกอย่าอย่าให้มันลอยขึ้นสิ
อ้าวหนูบอกให้โยกเหรอ
เอามาเอามาตรงเนี้ยพยายามทำให้ปลามาตรงนี้
งงเลย
อืม
ปลาไปไหนหมดแล้ว ปลา
อืม
ปลานี่คือของใหญ่ปลาเจอตัวเท่าสองนิ้ว
ไม่ไปแล้ว
โอ้ยดู ดูปลาเมีย ปลาเมีย
อายไหมกูอยาก
กี่เซน
อืม
กูอยากอัด เทปเลยโอ้ ตายเป็น อะไรของเขาก็ไม่รู้ ใช่แล้ว
อ่ะ
เอาเมียมา
ดูปลาเมีย
เอา
ปลาเมียยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาวของเมียนะ
ยี่สิบเก้าเซน
โอ้อะไรวะเนี่ย
เสียใจด้วย ไซส์ปลากับไซส์ผัวมันคนละไซส์กัน โอ้ย
พูดทั้งคือ ที่เห็นบอก
หากินน้ำเมียได้ปะนี่ตี
เอาไป
หืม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 
เอาตัวน้อย
หืม หืม
มือเราก็เริ่มเป็นกลิ่นแล้ว
อี
หายแล้วเหรอ
ที่ที่ว่า ส่งไปได้ปลาหนึ่งก็
อืม
โอ้โหเลยเราเราจะห่วงเรือเรา ตีไม่ถึงเหรอ ไม่ถึง
ไหลมาบ่สวาบ่ติดคือจังบ่สวาบ
โอ้หนึ่งท้องแล้วล่ะ ถ้าตดนี่จะจะโกรธกันเด้อ อดไม่ได้จริงๆถ้าหนึ่งท้อง คือมีกล้ามท้องเลย แก๊สอะไรบนดันขึ้น ปลาก็บอนก็เก่งท่านโอ้เรือนำมาผู้ชม
อืม
เร็วกว่าเรือเฮาอีกอยู่ มันแล่นมาไปสั่งแล่นตายกันก็รักแล้ว
คือ
มันคิดดี
เรียบร้อย เรียบร้อย ตีตีตี
ลืมเปิดมารอบจ้ะ
ไม่ไป
เรียบร้อย โอ้ยตื่นขึ้นมาหน่อยอ่ะสองตัวเท่าของเขาตัวหนึ่งก็ได้
เรียกปลากินอยู่ครับ
กลืนเลยถึงพุงเลย อืม
โดนเราหนักนะ
อืม ปลากินตัวนี้ละอ่ะได้ละจับทางได้ละ
มันกำลังกินอะไรไม่รู้
ไหน นั่นไงตี ตี
เบียดนี่แฟนหนูก็เบียดเสียงเบียดตัวอย่างเงี้ย
เอา
แล้วก็ตีมาถ้าเสียงตีได้
ไม่ทำ มาแล้วมันกันไปนู่น
อุ้ยอุ้ยอย่าหลุดนะตัวใหญ่นะ
เหมือนปลาโดเลย
แมน แมนพอคอ
ปลาโด
ปลาโดน้อยโอ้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 ย โอ้ หักเว้ยตัวนี้ยาว โอ้ยหอยไปด้วย โอ้ยโทษทีเมียมาด้วย ห้ามพูดคำหยาบ ไม่โทษที
ช้าไปแล้ว
คิดว่าไอ้กากอยู่ท้าย นี่มันไรกัดหนูด้วยหนูทำไมไม่ตีล่ะ เหยื่อหนูเอาปลาเล็กให้แม่ ตีไปเลยคุณหนู ผ่านหัวเลยยกทีปึ๊บเกาะกระทั่งกับหัวหัวตัวเอง คิดแล้วนะเก็บงาน เชื่อหรือยัง เชื่อไตหรือยัง
ยกคันขึ้นยกคันขึ้นยกคันขึ้น
ค่อยๆโยกขั้นใหญ่อีกแล้ว
ใหญ่อีกแล้ว
แล้วก็ เอามาแล้วก็โยนใส่หน้าผัว
ยกขึ้น
เพราะปลาใหญ่มันตัวใหญ่
เออ <laughs> ตกใจตกใจ
มือหนู
ยกคันขึ้นยกคันขึ้นอ
อุ้ยี อุ้ย
ยกขึ้น
เดียวขนาด
ดึงดึงไปนู่นดึงดึงไปนู่นเอ้ย
หนูอยากมาด้วยกันหนู
โอ้โห เมียครับเมียผมครับเมียผมเมียผม
ถ่ายวิดีโอไว้ไหม
เข้ามาเข้ามา
ถ้าว่าถ่ายวิดีโอไว้
ถ่ายไว้เลย
ส่งไว้ให้อากาศ
อ่ะเอาเข้ามาให้มันใกล้ๆพี่พยายามจะชัดอ๋อ
เออได้นะ
เออ
บอกให้โยนใส่เลยมันชัดเลยเห็นไหม
โอ้โหดูดูดูปลาเมียผมดูปลาเมียผมอย่าไปจับ
นี่ไงจะเอาอันนี้ออก
เออเดี๋ยวไม่ออกเดี๋ยวเบ็ดเกาะมือ
ออกมือละร้องไห้ เลย
เนี่ยขนาดพี่มันยังจะเกาะเลยนะ อ่ะ
เบ็ดเกาะมือแล้วมันเป็นแผลแบบนี้กว่าจะออกต้องเยี่ยวลาบเลย ค่อยๆดึง
ไม่
ด้วยเหนียวยอดไปแล้ว
อืมเหนียวยัดออก เบ็ดเล็กๆแบบนี้ยังออกยาก มัวแต่เชียร์อันไก่เอ็น โปหญิงหลายรถ ตัวเองไม่ได้ เอาดิเอาดิเอาดิแย่งเลยแย่งเลย แย่งเลย ปั๊บ
หนูกลัวมัน
โอ้โหมันไม่ได้เรื่องจริงๆ
กลัวมันเกาะ
ปลาขึ้นขนาดนั้นเลยตีใส่เฉย ไปของเขาวะ โอ้ โอ้ย
โอ้ยดูโปร
โอ้ดูคอ เฮ้ย โอ้ใหญ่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 กำลังตาม นี่ นี่ ว้าวตัวกัดกับตัวกินทำไมมันคนละไซส์
โอ้โหโอ้
มันบ่แม่นได้ตัวนี้
ย
ตัวนี้มันเกาะตาตัวอะไรโต๊ะนี่มันแม่นตัวนี้ โอ้ย ไอปลาเล็กนี่แหละมันสำคัญ
มันหยาดปลาใหญ่ แล้วมันก็ชอบดิ้นใส่มือ
อืม ไม่ใช่ ที่ขี้ที่เหงื่อไข่นี่รู้สึกว่า
ไม่ใช่นะ
หนูหนูโดนแล้ว
ปลานี่ไหน
ไหน
อืม
ปลาผัว
ปลาผัวปลาผัว
ปลาผัว พอตัวใหญ่แล้วปลาเมีย
เมียชอบของใหญ่
เมียชอบของใหญ่ โอ้โหเสียงน่ารักจังเลยเสียงน่ารักจังเลยลูก มาหาพ่อมา
ขออนุญาตเอียงหน่อยนะ
ขอสปอนเซอร์หน่อยหัดตัวหน่อย มันไม่ใช่ไม่ใช่ปลา
นี่จ้ะ
กินไม่ได
สปอนเซอร์เย็นๆตั้งไว้บนถังนะ
้ โอ้ยช่วยด้วย มันเยอะถุงนี้ มันเล็ก อยากกินอย่างหมอน้อยเขาด้วย
เอาเร็ว
โอ้ ที่ขามันปลา
โอ้ย
มันอยู่มองน้อยมากนะ
โอ้ โอ้ยเกาะมือดีดี นี่นะบนกล่องลาพัลล่านะ โอ้ อืม โอ้เป็นคลื่นวุดเลย
มันหลายตัว อืมตัวนี้
หลายแกตีไม่ได้จ้ะ
ตอนนี้ก็ แรกๆก็ไม่ร้อนนะ <laughs> ตกไปต่อมาหลังตีนก็เริ่มจะไหม้ๆนะ ตื่นไปละปาโก้
เป็นไรจ้า จ้ามันจะชืดซะก่อนจ้า
นี่ใส่กระติกนะพอแล้ววะ ใส่กระติกปลา โอ้ยอย่าเทออกจากถุง แข็ง
นะ
อืม เทออกจากถุงแล้วละลายเลย ก่อนเชิก
เห็นไหม เห็นไหม
เห็น
มันติดไอ้นี่ไงหญ้ามันเลยไม่กัด
ถูกมันใหญ่
ถ้ามันไม่มีหญ้ามันจะกัด
ตรงนี้คืออะไรนะ
อืม เรามีน้ำแข็งสำรอง
โอ้ย
เห็นไหมหมดอะ
หนูที มันตัวปลาขึ้น
ปลาปลาขึ้นทีหลัง
หมอ
โอ้เดี๋ยวเนี่ยปลาเนี่ยเป็นหมูเป็นหมูเห็นป่ะ
นี่นะ
ปลาน้อยนี่นะ
โอ้ปลาดอกแก้ว
เดี๋ยวฮ่าฮ่าฮ่านะเห็นป่ะมันต้อมกินอันนี้นี่
ดอกแก้ว ยกเว้นตรง
เดี๋ยวนี่แค่เห็นป่ะเนี่ย
ยกเว้นตรงที่เรามันไม่ร้อน
เห็นไหมว่าเนี่ยมันต้อมกินปลาน้อยๆเนี่ย
เห็นนี่ไงตรงนี้มันก็มีอะไรจิ๊บจับจิ๊บจับอยู่ตรงนู้นน่ะ เห็นไหมนั่นน่ะ
มันไม่ร้อนเหรอมันมีความพยายามมันที่ไหน นี่ก็ออก นี่ก็
หนู
มาดู
เราอย่าไขว้เขวเราอย่าไปเปลี่ยนเหยื่อ
ไม่เปลี่ยนมันก็กิน
เราอย่าไขว้เขว
โอ้ย ไม่น่าเลยกูไม่น่าตกเลยหลุดเลย
อย่าเหยียบไฟเข เอาขี้
ไม่น่าตกเลย
โอ้โห
ได้ตัวเดียวแล้วครับเก่ง
ร้อนมากเลยอันนั้นน่ะ
ส่งครีมให้หน่อยสิ
ร้อนมากเลยวันนี้
เลย
เนี่ยอันนี้ร้อนเนี่ย
ร่มไง ร่มไง
อันนี้เด็ก
มีที่ตั้งร่มไหมล่ะ
ไม่มี
เด็กอะมันร้อน อันนี้นี่
อ๋อนึกว่าหนูร้อน หนูร้อนก็ร้อนไปเถอะ ตอนนี้ฮะพี่ไม่สนหนูเลย พี่สนปลาอย่างเดียวปลามันสุดยอดวันนี้
นี่ก็
พี่ไม่สนหนูแล้วหนูร้อนก็ร้อนไปเถอะ
เปิดฟ้าให้หน่อยสิ
หนูร้อนก็ร้อนไปเถอะ
ร้อนก็ร้อน
ปลา อาหารก็ว่า ว่าน้ำอูนวันนั้นเหยียบ สามเต้าของน้ำอูนวันนี้ ต้อนรับโปรหญิงครับ
อืม
โอ้ยวันนี้ตีเบ็ดสองคันเลยเด้อ
โอ้ยมันเกาะนี้ อากาศ
โอ้ ได้หลุดประจำ ซ้อมปลาหลุดนะ เล่นปลาใหญ่แพ้เมียนะวันนี้นะ มันอยู่นู่นใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ตรงไหนปะๆนะนู่นเขาบอกให้อ้อมไปทางพ้น ลมจังจะได้ทำ อืมบ่ได้กินน้ำกินเขาแล้วครับ มวนขนาดเลย โอ้ฝูงที่นี่
อ๋อ ค่อยสะอ่อนปลาดูใหญ่ปลาได้ใหญ่ว่างฮะ โอ้ยดากฉัน
โอ้โห
เอาไปวางไว้ตรง ท้ายกล่องแดงสิ ไหล ไหลเหยื่อไอ้กาดกันแล้วเหรียญโตได้หนอเนี่ยลิ้นแล้ว
ที่ว่าท้องตัวยาว ทำไม
ติดอย่างนี้นี่คือติดอะไรโอ้ย
พี่พี่พี่ ตัวสั่นก็มีเด้
ตัวยาวหันละ
เด็กเป็นของแท้นะ
อืม นี่ละ
คืออยู่ตีละคันตัวได้ รอบตัวได้ มันเนาะหมุนดิ้นเลย
จังวะ
มันกินน้ำเย็นเลยกินน้ำต้ม โอ้ย โดนเกิด
ไม่เห็นแก้วหนูเอาขึ้นมาเลย
ไม่หนูไม่ได้เอามา
หรอ
อ๋อแก้วพลาสติกนะ
ใช่
โอ้ย นู่นแหละกะละมังยายทุ่มนู่นแหละ <laughs> ยกขวดเลยหิวอ่ะ
อืม
หนู
กินคนเดียวเนาะ
อืม
คนกินด้วยกับผัวตัวเองเนาะ
อืมนั่นก็เป็นหมู่เป็นหมู่
อืมหมาเฮามันไม่ถูก
เหลือใหญ่แล้ว
อืม
โอ้ยเอ้ยจอดก่อนจอดจอด หยอดก่อนต้องหยอดก่อน นี่เร่งสาย
โอ้ยกระดูกใหญ่ขึ้นแล้ว กระดูกใหญ่ขึ้นแล้ว
หนูรอเลยตรงตูดนั่นละ ตูดเรือนะ มันขึ้นอยู่แล้วแหละตรงตูดนะนี่มันขึ้น เกาะหัวผัวก็ช่วยมันเถอะ โอ้ยตบหนูตบหนู
โอ้ยหนูเอาไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตบหนูใหญ่เลยหนูปล่อย
อุ้ย
ตัวเปิดเบรกให้เมียนี่ไง
ตั้งคันไว้ ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้
พ่อเลยเปล่าคือบอกกัดเยื่อ
ตั้งคันไว้ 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 บ่เปิดได้เมียกุมเบรกไว้อยู่ ตั้งคันไว้
อยู่กับสปูนเลยบอก
อย่าให้เออ ตั้งไว้
อืม
ตั้งไว้เออ เอาเข้ามา
แขนหนูสั้น
โอ้
หนูก็ยกให้มันสูงสูงสิเออ
มันรับโผ
มันจะได้เอื้อมเข้ามาเอาขีมให้
แล้วก็ร้อนมืออีก ร้อนนี่กับไฟแลบ จับเข้ามา ลองทำดู
โอ้ยร้อนยิ่งกว่าไฟแล้ว โอ้ยพออีแม่เอ้ย
พอค่อย